สวัสดีครับต้นโซลาร์เซลล์นะครับผมวันนี้เราจะให้ดูชมทำคลิปพระกันนะครับผมนะครับ ว่างจากงานช่างแล้วก็ให้ชมพระกันนะครับผม นะครับ วันนี้จะ เอาเหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับผมนครปฐมนะ ให้ชมกันนะครับผมอันนี้เป็นเหรียญกระทะนะครับผมเหรียญกระทะ เหรียญกระทะนะผม เหรียญกระทะ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับจะมีโค้ดของท่านเห็นไหมตรงสังคตินะครับเป็นเหรียญกระทะนะครับผม นะครับผม ข้างหลังก็จะเป็นยันหลวงพ่อหลิวนะครับผม นี่ยันหลวงพ่อหลิวเลยเป็นเต่านะครับผมเป็นเต่านะครับ นะครับ วัดบางพระนะครับ นครปฐมนะครับวัดบางพระนะครับ ท่านใดสนใจก็ โทรเข้ามาได้สอบถามได้เลยนะครับ 0924165075 นะครับผม นะครับ เหนือกระไหลทองนะครับหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ แท้นะครับผมแท้เหรียญแท้นะครับผมท่านใดสนใจก็ทัก พิมพ์เบอร์ เข้าไปก็เพิ่มชื่อเป็นต้นโซล่านะครับผมก็ไลน์ก็จะเด้งนะครับอาจจะมีโค้ด นะครับผม สวยงามนะครับผมเหรียญกระทะเนื้อกระไหลทองต่อไปนะครับผม ต่อไป อันนี้จะเป็นเหรียญกลมนะครับผม เห็นไหม หลวงพ่อ เปิ่นวัดบางพระนะครับผมเห็นไหม ท่านใดอยากได้บูชาโทรเข้ามาได้เลยนะครับ หลวงพ่อเปิ่นเหรียญกลมนะครับผม ของเรารับรองพระแท้นะครับผมของเรารับรองพระแท้นะครับ ดูด้านหลังยันของท่านนะครับผมเห็นไหมครับ เหรียญแท้นะครับผมเหรียญแท้นะครับผม เนื้อทองแดงนะครับผม ดูขอบตัดเหรียญนะครับ ดูหน้าด้านหน้าชัดเจนเลยนะครับโทษทีนะมือเป็นโทษทีนะครับผม นะครับ กล้องผมอาจจะไม่ดีนะครับ ชัดเจนนะครับมิติของท่านนะครับชัดเจนมาก นะครับ ต่อไปนะครับผม นี้เป็นเหรียญ กระไหลทองเม็ดแตงนะครับผม ด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมด้านหน้าหลวงปู่ทวดนะครับผมเม็ดแตง ครับผมเนื้อกระไหลทอง แท้นะครับผม เหรียญแท้เนี่ยภาพเขาจะคมชัดนะครับผมมิติก็จะลึกนะครับผม ทั้งอักขระและตัวหนังสือนะครับผม แล้วก็ผิวของเหรียญนะครับผมจะชัดเจนคือชัด มากนะครับคือรายละเอียดมันชัดแจ๋วอะนะครับผม นะ นี่หลวงพ่อทวดนะครับผมหลวงพ่อทวดรุ่นเม็ดแตงนะครับผม หลวงพ่อทวดเนื้อก็ไหลทองนะครับผม เนื้อก็ไหลทองนะครับผม ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามานะผมสอบถามราคาได้นะครับผม นะครับ อยากได้องค์ไหนสอบถามเราได้เลยนะครับผม นะครับ หลวงพ่อโสธรนะครับผม หลวงพ่อโสธรสองหน้านะครับ เห็นไหม หลวงพ่อโสธรสองหน้านะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมากันนะครับ เดี๋ยวนะครับ จะให้ดู เหรียญปลอดภัยเสาห้านะครับผม หลวงปู่อินนะครับผมหลวงปู่อิน เสาห้านะครับผม หลังหลวงพ่อโตนะครับผม หลวงพ่อโตวัด อะไรวัดไทรงามใต้นะครับผมอำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม นะ หลวงปู่อินนะครับผม สายออกทางเหนือนะครับผมกลาง ข้างบนนะครับกลางตอนบนนะครับผมกลางตอนบนนะรุ่นปลอดภัยนะครับผมเสาห้า ชัดเจนนะครับ จะเป็นพระหลวงพ่อโสธรอีกนะครับผม หลวงพ่อโสธรนะครับ หลวงพ่อโสธรนะผมพปลสองหน้านะครับผมรุ่นพปลสองหน้านะครับ ชัดเจนนะครับ องค์ต่อไปนะครับผมไวๆหน่อยนะครับผม ต่อไป หลวงพ่อสดวัดปากน้ำเนื้อทองแดงนะครับผม ตัวนี้จะเป็นเนื้อทองแดงหนาแบบหนานะครับผม เห็นไหมขอบเขาจะหนานะครับด้านหลังก็จะเป็นเนี่ย เป็นพระของขวัญนะครับผมรุ่นซื้อที่ดินถวายวัดปากน้ำ2534นะครับผม ประสบการณ์เยอะนะครับผมหลวงพ่อสดวัดปากน้ำประสบการณ์โบกนี่นะครับผมที่ขาดครึ่งต้นไม่เป็นไรแต่เป็นพระเนื้อผงนะครับผม นะ อยู่ที่การศรัทธาของเรานะผม นะ อันนี้จะเป็นเหนือบางนะผมหลวงพ่อสดวัดปากน้ำจะเป็นเหนือบางใช่ไหมเนื้อท่านจะบางนะครับผมมีอยู่สอง หลวงพ่อสดเนี่ยผมมีอยู่ สามเหรียญนะครับหลวงพ่อสดนะครับ แล้วก็เนื้อผงผมก็มีเก็บไว้ใช้นะครับผม อันนี้หลวงพ่อทวดนะครับผมหลัง ภาพโทษทีภาพไม่ชัดนะครับผมโทษทีนะครับ หลวงพ่อทวดนะผมวัดช้างให้นะผม เป็นเหรียญเสมา หลังหลวงพ่อเปิ่นนะครับผมวัดบางพระนะครับผม นะ ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามานะ0924165075นะครับผม พิมพ์เบอร์ไลน์ก็จะเด้งเลยนะครับผม Facebook ก็อนุชาสุตาวงศ์นะครับผม นะครับ เหรียญเสมาเหนือ นวะนะครับผม นะ ชัดเจนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับผม